อัยการสูงสุดสั่งฟ้อง เมฆรามาพร้อมพวกคดีพนันออนไลน์แล้วนายโกศลวัฒน์ อินทุจันยง รองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดเปิดเผยว่าได้รับแจ้งจากนายวิรุณ ฉันทนนันท์อธิบดีอัยการสำนักงานคดีพิเศษว่าเมื่อวันที่ 2 มิถุนายน ที่ผ่านมาทางพนักงานอัยการคดีพิเศษได้รับสำนวนที่พันตำรวจตรีหญิงณัฐยาสุดจิต พนักงานสอบสวนกองกำกับการ 4 กองบังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี 2 นำสำนวนพร้อมความเห็นสมควรสั่งฟ้อง นายรามาหรือเมฆรัศมีรามา ผู้ต้องหาที่ 7 กับพวกรวม 10 คน ในความผิดฐานทำอุบายล่อช่วยประกาศการโฆษณาหรือชักชวนโดยทางตรงหรือทางอ้อมให้ผู้อื่นเข้าเล่นหรือ เข้าพนันในการเล่นซึ่งมิได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงานร่วมกันฟอกเงิน โดยพฤติการนั้นผู้ต้องหากับพวกรวม 10 คนได้ร่วมกันจัดให้มีการเล่นการพนัน ออนไลน์เว็บเชและชักชวนให้ลูกค้าซึ่งเป็นประชาชนทั่วไปเข้าร่วมเล่นการพนันผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ ประเภทบาคาร่าและยังพบว่าผู้ต้องหาทั้ง 10 ราย มีการโอนเงินรับโอนเงินและถ่ายโอนเงินและทรัพย์สินที่เกี่ยวกับการกระทำความผิดระหว่างกันอย่างชัดเจน อันได้แก่เงินหมุนเวียนในบัญชีที่ได้มาจากการชักชวนให้บุคคลทั่วไปเข้ามาร่วมเล่น การพนันผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์โดยเหตุเกิดตั้งแต่วันที่ 24 กุมภาพันธ์ 65 ต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันเป็นการกระทำต่างกรรมต่างวาระ โดยภายหลังรับสำนวนมาเมื่อวันที่ 6 มิถุนายน นายวิรุณอธิบดีอัยการสำนักงานคดีพิเศษได้พิจารณาแล้วเห็นว่า เป็นคดีที่ประชาชนสนใจ ดังนั้นเพื่อให้การดำเนินคดีเป็นไปด้วยความรอบคอบ ถูกต้องเป็นธรรมและรัดกุม จึงมีคำสั่งจ่ายสำนวนมอบให้สำนักงานอัยการพิเศษฝ่ายคดีพิเศษ 3 เป็นผู้รับผิดชอบดำเนินคดี และแต่งตั้งคณะทำงานพิจารณาสำนวนคดี โดยมีนายนิรันดร์ นันตาลิตอัยการพิเศษฝ่ายสำนักงานคดีพิเศษ 3 เป็นหัวหน้าคณะทำงานพร้อมด้วยคณะทำงานรวมกัน 4 คนและคณะทำงานมีการประชุมเมื่อวันที่ 7 มิถุนายน องค์คณะได้ประชุมพิจารณาแล้วเห็นว่าสำนวนยังขาดข้อเท็จจริงเกี่ยวกับประเด็นสาระสำคัญ จึงไม่อาจพิจารณามีคำสั่งคดีได้ทันภายในกำหนดฝากขังครั้งที่ 6 และมีความเห็นให้สอบสวนเพิ่มเติมในหลายประเด็น ซึ่งจะได้แจ้งคำสั่งสอบสวนเพิ่มเติมให้พนักงานสอบสวนดำเนินการต่อไป โดยผู้ต้องหาที่ 1-9 จะครบกำหนดฝากขังครั้งที่ 6 ในวันที่ 10 มิถุนายน นี้ซึ่งเป็นวันหยุดราชการพนักงานอัยการจึงยื่นฝากขังต่อศาลอาญาแล้ว ครบกำหนดครั้งที่ 7 วันที่ 22 มิถุนายนส่วนผู้ต้องหาที่ 10 ครบขังครั้งที่ 2 วันที่ 7 มิถุนายน ซึ่งอัยการก็ได้ยื่นฝากขังครั้งต่อไปแล้วเช่นกัน นายโกศลวัฒน์กล่าวต่อว่า อย่างไรก็ตามนายวิรุณอธิบดีอัยการสำนักงานคดีพิเศษ ยืนยันว่าสำหรับคดีนี้ทางพนักงานอัยการสำนักงานคดีพิเศษจะมีคำสั่งทันก่อนครบฝากขังครั้งที่ 7 แน่นอนสำหรับนายรามารัศมีรามาสามีนักแสดงสาวหยาดทิพย์ราชปาลเป็นที่รู้จักของสังคมหลังมีชื่อในข่าวคดีแชร์ลูกโซ่ Forex 3D โดยถูกกล่าวอ้างว่าเป็นนอมินีให้นายอภิรักษ์ CEO Forex -3D